สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรา จะมา ดูวิธีการ เขียนโปรแกรม ของ Delphi นะครับ เพื่อทำการ test ping ไปยัง server ของเรานะครับ ว่า server ที่เราต้องการทดสอบนั้น ตอนนี้ยังสามารถใช้งานหรือว่า เปิด on อยู่หรือเปล่านะครับ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับ ในการออกแบบนะครับ เราออกแบบว่าอันนี้คือ ไอ พี ของปลายทางที่เราต้องการที่จะ test ping ไปนะครับ ซึ่งในเรื่องของหลักของโปรแกรมนั้น จะต้องมี การ test ping โดยใช้คำสั่ง command ของ ping นะครับ แล้วหลังจากนั้น เมื่อทำการ test เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ให้โปรแกรมทำการเขา ตัวเองโดยใช้ timer ของ Delphi นะครับ เขา up ขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงค่าที่เราต้องการ อย่างเช่นในที่นี้ให้เขาถึงแค่ สิบ ก็ทำการ ปิด โปรแกรม test ping นี้ออกไปเลยนะครับ ตอนนี้เรา มาดูส่วนประกอบของตัวโปรแกรมนะครับ ก็คือ ส่วนนี้เราใช้ label นะครับ แล้วอันนี้เราใช้ เราใช้ single line นะครับ เรามาดูกันนะครับ อันนี้คือ label นะครับ อันนี้ก็คือ single line นะครับ อันนี้คือปุ่ม command นะครับ แล้วอันนี้คือ component ของ timer นะครับ อันนี้ก็คือ label อีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อใช้เป็นการระบุว่าเป็นเวลานะครับ อันนี้ก็คือตัวเลข อันนี้ก็เป็น label เหมือนกันนะครับ ตัวเลขที่บอกไว้ว่ามีการเข้าได้ถึงระดับไหนนะครับ โอเค เรามาดูโค้ดกันนะครับ โค้ดนั้นที่เราจะให้มาดูนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับที่สำคัญ คือตรงนี้นะฮะ และในการใช้ line นะครับ เราจะต้องมี ตัวนี้นะครับ ใช้ ไอ ดี ยู อาร์ แอล component นะครับผม แล้วก็มีการสร้าง procedure ขึ้นมาสองตัวนะครับ procedure ในการ กดปุ่ม ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ procedure ในการสร้างฟอร์มขึ้นมานะครับ แล้วก็ procedure ของ component timer นะครับ นี่นะครับทั้งหมดมีอยู่สามอย่างนะครับ ก็คือตัวนี้ มี timer นะครับ แล้วก็มีการ create form นะครับ เรามาดูรายละเอียดกันนะครับผม ในส่วนนี้ เป็นการ ดีไซน์ ฟังก์ชันสำหรับการ test ping นะครับ ออกที่ชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้นะครับ มาถึงตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ ในส่วนนี้จะเป็นการออกแบบ ของฟังก์ชัน ping host ที่เรากำหนดไว้ตรงตรงนี้นะครับผม ลากยาวมาถึงตรงนี้เลยนะครับ โอเคแล้วตรงนี้ก็คือ การ test การ test ของฟังก์ชัน test ping นะครับนะใช้ฟังก์ชัน ping host ไปด้วยค่าของ ASCII string นะครับของ ไอ พี ที่เราต้องการ ไอ พี target ping นี้ ก็คือ ไอ พี ของตัวนี้นะครับ ซึ่งในในการใช้งานจริงนั้นเมื่อเรารันเสร็จปุ๊บ ในการรันนะครับ โอเคเดี๋ยวปิดเปิดใหม่นะครับแป๊บนึง รอสักครู่นะครับ อ่าคราวนี้ปุ่มรัน โปรแกรมมาแล้วนะครับ เวลารันใช้งานจริงก็จะเป็นแบบนี้ครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ ไอ พี ตัวนี้เปลี่ยนได้นะครับผมนี่ให้เขาแล้วก็เปลี่ยนกลับไปโดยอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม ฮัลโหล ครับ ครับครับครับ อ่าต่อนะครับผม อ่าโอเคนี่ครับคือฟังก์ชันในการเมื่อฟอร์มถูกสร้างขึ้นมานะครับปุ๊บ เราจะสั่งค่าเริ่มต้น default ไปที่ ไอ พี เบอร์นี้นะครับผมแล้วหลังจากนั้น เราก็สั่ง event ของตัวฟอร์มนะครับเมื่อโชว์แสดงขึ้นมาปุ๊บ ให้ทำการกดปุ่ม ping โดยอัตโนมัติ นี่นะครับปุ่ม ping โดยอัตโนมัติมีค่า default ของ ไอ พี นะครับ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บให้เราให้ทำการสั่ง timer ทำการเขานะครับ นะครับผม ส่วนของ timer นะครับปุ๊บเห็นไหมฮะ เราตั้งค่าไว้ที่ time ที่ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับผม เอาแค่ แค่นี้ก็ได้ไม่เป็นไรครับผมแล้วเราเซตค่า default ไว้ที่ false นะครับผม นี่ครับพอ สร้างฟอร์มขึ้นมาเสร็จปุ๊บ timer ดำเนินการ run เลยนะครับผม โอเคแล้วในส่วนของ เมื่อ timer นั้น enable ขึ้นมาแล้วปุ๊บเราก็เขียนโค้ดเข้าไปด้วยนะครับว่าตรงนี้ ก็คือ level สองก็คือตรงนี้นะครับผม level สอง capture นั้นมีค่าเท่ากับ ค่าของตัวนี้ level สองที่ได้จากการ capture นะครับแปลงเป็น text ให้แปลงเป็น string ก่อน จากจาก string นั้นให้แปลงเป็น integer นะครับแล้วบวกด้วยหนึ่ง นะครับ โอเคตอนนี้ก็จะได้เป็นตัวเลขนะครับปึ๊บแล้วหลังจากนั้นก็ทำการแปลงจากค่าของตัวเลขนั้นให้เป็น string อีกทีนึง เพื่อว่าจะได้โชว์ค่าที่ตรงนี้ได้นะครับผมเพราะว่าค่าของ label นั้นจะรับค่าเป็น text เท่านั้นเอง หลังจากนั้นปุ๊บให้เราเช็คว่า ถ้าเกิดค่าของ label สอง นั้น ที่เขาขึ้นไปเรื่อยๆนั้นมีค่าถึงห้านะครับก็ให้ทำการปิดแอปพลิเคชันอาจจะผมต้องเปลี่ยนสัก สิบนะครับ อ่าลอง run ดูนะครับ อ่าลืมไปนะครับผม จะบอกว่าในการที่ ส่งค่าไปที่ ไลน์ นะครับ อยู่ในส่วนของตรงนี้ครับผม นี่ฮะตรงนี้ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับบรรทัดนี้ครับผม ก็คือ web host ปุ๊บสั่ง ยู อาร์ แอล เพราะฉะนั้นจะต้องมาใช้ component ของตัวนี้เข้าไปนะครับ ไอ ดี ยู อาร์ แอล นะครับ ส่งไปที่ลิงก์ของ ไลน์ นะครับ แล้วตามด้วยค่าของ token โทเค็นของที่เราสร้างไว้นะครับ เป็นของ line notify นะครับ ตามด้วย message message นี้ก็คือ ไอ พี นะครับ ไอ พี ของ server นะครับ แล้วก็พร้อมด้วย status แล้วก็ตามด้วยสถานะของ server นะครับ นะครับ server status อ่าเราลองมาลองดูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับปุ๊บ อ่าลบตรงนี้ออกก่อนนะครับจะได้เห็นชัดๆโอเคลองดูปึ๊บ เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ครับ อันนี้คือค่าความหน่วงนะครับ เราให้มันหน่วงเยอะหน่อยก็ได้ครับ อ่าทีนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูนะครับ ผมลบตรงนี้ก่อนนะครับ จะได้เห็นชัดๆ อ้าวผมเผลอไปลบ เดี๋ยวเอาใหม่อีกทีนะครับผม นี่ครับผม พอรันเสร็จปุ๊บ นี่ครับ ข้อความ line notify ขึ้นมาเลย แล้วก็พอครบสิบปุ๊บ หน้าต่างก็ปิดไปโดยอัตโนมัตินะครับ โอเค สำหรับ คลิปนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการใช้ timer บวกกับสร้าง line notify ไปยัง Line นะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วเพื่อเป็นกำลังใจในการที่ผมจะทำคลิปใหม่ มาให้ทุกท่านได้ติดตามกันอีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับ